สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับหญิงนะคะ วันนี้หญิงจะนำรถ Everest นะคะ มารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Everest นะคะ 2.0 Titanium Plus นะคะ จะเป็น Bi Turbo นะคะ ขับ 4 นะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ พิเศษด้านในเป็นเบาะคอนยักนะคะ ราคาอยู่ 1,809,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2.0 ขับ 4 นะคะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าที่ 213 แรงม้าค่ะ แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมกันนะคะ คันนี้หญิงแต่งเต็มรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้ายอดฮิตของหญิงเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ ตัวม้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟ LED ล้อมรอบม้าแบบนี้เลยนะคะ สีขาวพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ เวลาเปิดตอนกลางคืนนี่คือสวยงามเด่นเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ มีอะคริลิกติดฝากระโปรงนะคะ สีโครเมียมนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มาที่กันชนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้หญิงใส่ให้เป็นตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นกันชนสีดำนะคะ สีดำสลับกับสีดำด้าน แล้วก็เล่นขอบเป็นสีเทาเข้มแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้รถของเรานะคะสปอร์ตนะคะ ดูมีมิติน่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้าตัวนี้ ก็ร้านสเกิร์ตเขาก็ได้ทำการเว้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติดีอยู่นะคะ มาดูที่ไฟตัดหมอกด้านล่างบ้างนะคะ หญิงก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ ก็เวลาเปิดก็จะเป็นไฟสีขาวนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะขึ้นขอบสีส้มแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ดูที่ไฟใหญ่กันบ้างนะคะ ไฟนะคะ หญิงก็จัดเต็มให้ไม่แพ้กันเลยนะคะ ตัวไฟทำเป็นคีบมัสแตง3คีบแบบนี้นะคะ เป็น2 สเต็ป ก็เวลาเปิดปกติก็จะเป็นไฟขาวนะคะ เปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟสีส้ม แล้วก็ตัว Daylight นะคะ ก็ทำเป็น2 สเต็ปเหมือนกันนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ เปลี่ยนไฟลูกแก้วให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ก็ตัดกับสีดำของตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟวงแหวนแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เรียกว่าได้ว่าไฟหน้าเนี่ยหญิงจัดแบบชุดใหญ่ให้เลยนะคะ พร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟ Bi LED นะคะ พร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็น LED ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว ด้านข้างของตัวรถก็จะมีตัวซุ้มล้อนะคะ3นิ้วทรงแนบนะคะ มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ซุ้มล้อจะเป็นสี ดำด้านนะคะ มาดูพระเอกของเราบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวยางจะเป็น BF Goodrich นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยาง 275 55 R20 นะคะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยนะคะ ไปได้หมดเลย พร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวแม็กนี่ก็เปลี่ยนให้เป็น Fuel นะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย Vapor นะคะ สีจะเป็นสีดำด้านแบบนี้แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่งชุดนี้ค่ะหล่อแน่นอน แล้วก็ match กับชุดแต่งของเราได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มข้าง ตัวกระจกมองข้างและมือจับนะคะ เดิมๆมาเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ หญิงปิดสีดำให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าต้องการแต่งแบบเป็นโทนดำทั้งหมดนะคะ หญิงปิดให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเพิ่มให้ลูกค้าเป็นตัวครอบตัวนี้จะเป็นเบ้ากันรอยนะคะ สีดำนะคะ ก็ช่วยลดริ้วรอย เวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ เล็บเราจะได้ไม่ไปข่วนนะคะ ตัวฟิล์มนะคะ ติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ด้านข้างจะเป็นความเข้ม 80% ด้านหน้าจะเป็น 60% นะคะ ก็ลูกค้าต้องการทึบๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำเป็น 80% เลยนะคะ พร้อมกับกันสาด4ชิ้นสีดำแบบนี้นะคะ ด้านบนรุ่น Titanium Plus นะคะ ราวหลังคาของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ก็ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ก็ทำให้รถเรามีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นครอบสีดำด้านให้นะคะ ตัวนี้ลดรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็ทำให้รถเราไม่เป็นรอยนะคะ มาชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ จัดชุดใหญ่ให้ไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยเป็นไฟท้าย GLC นะคะ ก็เวลาขึ้นเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะคะ สวยมากเลย ตัวนี้ฮิตกันมากเลยนะคะ ก็ใครไม่มีนี่คือตกเทรนเลยนะคะ แล้วก็ตัวคาดท้ายนะคะ เพิ่มเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เป็นคาดท้ายแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะคะคำว่า Everest สีแดง ถ้าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ระหว่างถอยหลังก็จะขึ้นคำเป็น Everest สีขาวนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ มาชมด้านล่างกันบ้างนะคะ ก็ ใส่เป็นตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ เช่นเดียวกันเป็นชุดเดียวกับด้านหน้านะคะ ตัวสเกิร์ตก็จะมีสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงา แล้วก็มีขอบเล่นขอบเป็นสีเทาเข้มด้วยนะคะ ตัวท่อจะเป็นท่อหลอกนะคะ เป็นท่อแบบคู่แบบนี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้รถเราดูสปอร์ต โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไฟทับทิมท้ายเนี่ยหญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นแบบ LED ด้วยนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ เปิดไปตัดหมอกหลังมันก็จะขึ้นเป็นขอบพร้อมกับจุดไฟสีแดง 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงามนะคะ เวลาเปิดหมดเนี่ยเท่มากเลยนะคะ รุ่น Titanium Plus นะคะเขาก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ ฝังอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะกะระยะด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราสามารถเปิดได้หลายแบบเลยทั้งกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่ในตัวเนี่ยสามารถเปิดแบบ hands-free ก็ได้นะคะ หรือจะกดรีโมทเปิดก็ได้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือกดในตัวรถก็ได้นะคะ ทั้งหมด 4 แบบนะคะ แล้วก็ตัวเบาะแถว 3 นะคะ ตัวนี้มีเบาะแถว 3 ด้วยนะคะ หญิงพับราบนะคะ เพื่อที่จะขนของนะคะรถอเนกประสงค์มากเลย สามารถพับได้ทั้งแถว 2 และแถว 3 เลยนะคะ เดี๋ยวหญิงสาธิตแถว 2 ให้ดูนะคะ ตัวนี้เวลาปิดนะคะ กดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ปิดได้เลย แค่กดปุ่มสัมผัสนะคะ เขาก็เลื่อนลงมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเบาะคอนยักกันด้านในนะคะว่าสวยสวยมากถูกใจขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากแถว 2 ก่อนเลยนะคะ ก็อย่างที่หญิงบอกตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีเฉพาะรุ่นขับ 4 เท่านั้นนะคะ เพิ่มเติมเป็นทำเป็นเบาะคอนยักนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าคือรถของเราก็จะมีมิติแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แผงข้างประตูนะคะ ก็ทำเป็นสีคอนยักเหมือนกันนะคะแต่หญิงสาธิตวิธีการพับเรียบของเบาะแถว 2 ให้ดูนะคะ ตรงนี้ พับเรียบตรงนี้พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะทำให้สามารถขนของได้เยอะเลยนะคะ ก็อเนกประสงค์มากเลย ลูกค้าที่มีแบบครอบครัวมีลูกเล็ก ๆนะคะ สามารถพับนะคะ พับเรียบหมดเลย แล้วก็เอาที่นอนมาปูนะคะ ปูเล่นดูดาวน่ารักน่ารัก เพราะว่าเรามีนะคะหลังคาซันรูฟนะคะ สามารถเปิดรับลมได้เลยนะคะ เวลาไปปิกนิกอะค่ะ รับลมสบายๆได้เลยนะคะ และตรงด้านคอนโซลด้านหลังนะคะ ก็ยังมีปุ่มปรับแอร์ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับช่องชาร์จไฟแบบนี้เลยนะคะ 230 โวลต์แบบนี้เลยนะคะ สามารถเสียบชาร์จไฟได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือพวก iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตรงทางขึ้นบันไดหญิงก็จะติดเป็น scuff plate ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ก็เวลาเราขึ้นรถนะคะ ตัวนี้รถเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะแต่ชมด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งด้านหน้านะคะ เป็นปรับ 6 ทิศทางนะคะ ตัวเบาะอย่างที่ผมบอกเป็นเบาะคอนยักนะคะ สีน้ำเงินไอ้สีน้ำตาลนะคะ ขอโทษสวยมากเลย ตัว พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังสีดำแบบนี้นะคะ ดูคอนโซลบ้างนะคะ ส่วนคอนโซลเขาก็ทำพิเศษเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเดินด้ายสีน้ำตาลนะคะ ปกติจะเป็นสีเทา พอเบาะเป็นสีน้ำตาลเขาเดินด้ายให้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขาเก็บรายละเอียดให้อย่างมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็จะเป็น Sync 3 ใหม่นะคะ ตัวนี้รองรับภาษาไทยนะคะ สามารถเชื่อมโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็โทรออกผ่านเครื่องเสียงได้นะคะ แล้วก็ อันนี้มีระบบโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ กรณีรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมี Navigator ด้วย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะคะ ตัว Air นะคะก็จะเป็นแอร์ Auto นะคะ สามารถแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ พร้อมกับตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มปรับ สภาพพื้นผิวถนนนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ แต่ปกติเขาก็จะตั้งเป็นออโต้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดลูกค้าเลือกปรับได้นะคะ ตามสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นนะคะ Ford Everest นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้เลยนะคะ ตอนนี้หญิงมีโปรมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%หรือจะเป็นส่วนลดราคาพิเศษ หรือลูกค้าสายแต่งเต็มแบบนี้นะคะ หญิงก็มีชุดแต่งแบบนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะคะ ชอบโปรโมชั่นไหนชอบเงื่อนไขนะคะ แบบไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมา ทางประกันภัยเขาก็จะเคลมชุดแต่งแบบนี้ให้เราเหมือนเดิมเลยนะคะ รถเราจะได้หล่อๆเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับหญิงได้ง่าย ๆ เลยค่ะ สามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย 100%แน่นอนนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ บริการรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ ก็ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Everest ค่ะ ตัว 2.0 Titanium Plus Bi Turbo นะคะ ขับ 4 สีดำเบาะคอนยัคคันนี้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยหญิงนำรถเท่ๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย